ทำไมความรัก บางครั้งจึงชนะเกือบทุกอย่างรักอ่ะมันเปราะบางต้องได้รับการดูแลแต่ความรักไม่ใช่อารมณ์ด้วยนะความรักไม่ใช่อารมณ์ หลายๆคนจะเข้าใจว่าความรักคืออารมณ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยความรักมันคือสถานะของสมอง
โอเคงั้นให้หนูเป็นคนนั้นเองคนที่ไม่รู้จักจำ
ยาใจประจำตอนนี้ก็คือ จงให้อภัยตัวเอง What happened?
เพราะอะไรใจถึงเจ็บ
สวัสดีจ้าคนเดิมยังอยู่กับเจ๊อยู่
ยังอยู่นะคะ
อ่ะยังไงไหนเล่าสิสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไร
คือหนูไปอ่านบทความของริทึมอันนึงมาแล้วหนูไปสะดุดกับคำว่าความรักทำให้คนตาบอด แล้วคือ แล้วมันทำให้หนูคิดได้ว่า คนที่เขาแบบเก่งๆอ่ะแบบทั้งเรียนเก่งทำงานเก่งใช้ชีวิตเก่งอ่ะเขาชอบไปตายตรงเรื่องความรักเนาะ
อันนี้ตัวเอง
<laughs> อ่านมาเจอเฉ
อ่านมาเลิศมากอ่านมาเฉยๆ
ยๆ แล้วแบบหนูก็เลยอยากรู้ว่าเรื่องเนี้ยมันจริงหรือว่า เท็จแค่ไหนคะ
อันนี้ก่อน รู้ไหมว่าใครเป็นคนคิดคำว่าความรักทำให้คนตาบอด
ใครคะ
เชคสเปียร์ค่ะไปอ่านนะเรื่อง12 Night 12 Night มีบทหนึ่งที่พูดว่าแสงตะวันมิอาจส่องจวบจนสวรรค์กระจ่างแปลว่าขนาดอยู่บนสวรรค์น่ะอยู่บนสวรรค์ซึ่งใกล้ดวงอาทิตย์มากแสงตะวันมันก็ยังส่องมาไม่ถึงบางจุดถ้าสมมติเรามีความรักคือความรักมันทำให้ตาบอดได้จริงๆอันนี้อยู่ในเรื่อง 12 Night นะไปอ่านเลยของเชคสเปียร์นะคะเป็นต้นตำรับเลยความรักทำให้คนตาบอดอ่ะอันนี้กลับมาว่าทำไมความรัก บางครั้งจึงชนะเกือบทุกอย่าง เคยได้ยินคำว่าความรักชนะทุกสิ่งใช่ไหม
เคยค่ะ
ความรักชนะทุกสิ่ง ทุกคนบอกเสมอฉันเคยเจออยู่เคสหนึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องฉัน นางก็บอกว่าต้องเป็น long term relation เป็นแบบเป็นไม่ใช่ long term สิมันเป็น long distance relationship แต่นางเชื่อว่าความรักชนะทุกสิ่งรู้ไหมว่าจบยังไง
เลิกกันไหมคะ
โอ้นางเลิกกันฉันจะบอกให้นะคนที่บอกว่าความรักชนะทุกสิ่งเนี่ยนะจ๊ะหนู เข้าใจผิดค่ะความรักแพ้ทุกสิ่งความรักเป็นสิ่งเปราะบาง ความรักต้องการให้เรานี่แหละดูแลประคับประคองเห็นไหมเวลาเรามีคนรักเรามีความรักเนี่ยเราต้องดูแลประคับประคองความรักดูแลประคับประคองความสัมพันธ์ไม่ใช่เอาอันเนี้ยไปเอาความรักไปสู้กับทุกอย่างเป็นอุปกรณ์ไม่ได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยความรักอ่ะมันเปราะบางต้องได้รับการดูแลแต่ความรักไม่ใช่อารมณ์ด้วยนะความรักไม่ใช่อารมณ์ หลายๆคนจะเข้าใจว่าความรักคืออารมณ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยความรักมันคือสถานะของสมอง เป็นสถานะของความสัมพันธ์เคยมีแฟน แล้วอยากกระโดดไปบีบคอมันบ้างไหม
หนูไม่เคยมีแฟน
จริงอ่ะสวยขนาดนี้แล้วดูทำหน้าทำตา
<laughs>
ให้ฉันเชื่อจริงเหรอว่าไม่เคยมีแฟน
ล้อเล่น หนูล้อเล่น
อ่ะจริงๆมองกล้องแล้วบอกสิว่าไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน
ถ้าสมมติใครสนใจนางก็คือ DM เข้ามาได้ใน account ของพวกเรานะแต่ว่า ความรักฉันมีแม่ฉันนี่แหละบางครั้งแม่ฉันโกรธพ่อมากแม่บอกว่าอยากจะกระโดดบีบคอพ่อฉันจังเลยเงี้ย ความรักมันคือมากกว่าแค่อารมณ์มันไม่ใช่แค่แบบว่าอารมณ์รักหรืออารมณ์โกรธความรักมันคือ status ของสมองซึ่ง มีงานวิจัยเยอะแยะมากพยายามศึกษา neurobiology ของความรักเนาะแล้วก็มีงานวิจัยแบบเป็น10เลยที่พยายามศึกษา neurobiology ของความรักแต่พบว่า ทำได้แค่แบบบอกเฉยๆว่า relate กับอะไรบ้างความรัก relate กับอะไรความรักไม่ relate กับอะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือความรักใน relate กับสมองหลายส่วน caudate nucleus amygdala ventrostriatal reward system เยอะมากเกือบทั้งสมองเลยแล้วก็กินใจความ ของสารสื่อประสาท neurotransmitter เนี่ยหลายตัวมากพวกโดปามีนซีโรโทนินนอร์อะดรีนาลีนอะดรีนาลีนรวมถึง neurohormonal พวกโปรแลคตินวาโซเพรสซินออกซิโตซินเยอะมากชื่อยังกับแบบภาษายังกับโรงเรียนฮอกวอตส์อ่ะ แต่เขาบอกได้แค่ว่าพวกนี้เนี่ยมัน related กับอารมณ์กับ emotion ซึ่ง emotion นี่แหละค่ะเป็นตัวที่ทำให้มนุษย์ตัดสินใจ มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง จะเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเคยรู้จักเทือกเขาเอเวอเรสต์ใช่ไหม รู้ไหมเคยได้ยินกฎบ่ายสองของเทือกเขาเอเวอเรสต์ป่ะ
เป็นยังไงคะ
ถ้าสมมติเธอออกเดินจาก base camp อะแล้วเพื่อจะปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ตรง last summit อะ ถ้าบ่ายสอง ไม่ว่าเท้าเธอจะอยู่ตรงจุดไหนก็ตามไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนก็ตามนะ อีก100เมตรอีก100กว่าเมตรจะแบบปีนไปอีกแค่100กว่าเมตรจะถึงยอดแล้วอะห้ามปีนต่อเธอต้องกลับ เพราะสถิติบอกไว้เลยว่าถ้าเธอทู่ซีปีนต่อไปหลังบ่ายสองเธอมีโอกาสตาย 98%
เพราะว่ามันสูงจนร้อนแบบนี้ใช่ไหม
เพราะว่าหลังบ่ายสองสภาพอากาศมันจะแปรปรวนมากแล้วเธอจะไม่มีเวลาพอที่จะกลับมาที่ base camp แล้วเธอจะตายเพราะขาดออกซิเจน
อืม
เมื่อปี 1981 ยังไม่มีกฎนี้ มีคนตายบนเทือกเขาเอเวอเรสต์8คน ปัจจุบันปี 2024 มีกฎนี้มานานมากประกาศมาแล้ว ไกด์ก็ต้องบอกทุกคนต้องบอกทุกคนที่จะไปปีนทุกคนรู้กฎนี้หมดเลยลองทายซิว่ามีคนตายบนเทือกเขาเอเวอเรสต์กี่คน ทั้งปี 1981 เนี่ยตายไป 8เนี่ย 2024 ทุกคนรู้กฎหมดเลยเธอคิดว่าคุณมีคนตายกี่คน
ก็แปลกอีกอะ
ครึ่งปี 10 คน
ก็คือเขา
นี่ยังไม่เต็มปีเลยนะเมื่อเก็บตั้งแต่มกราถึงมิถุนายนตาย10ทุกคนรู้ว่าเดินไปหลังบ่ายสองจะต้องตายแต่ยังตายถ้าสมมติตัดสินใจด้วยเหตุผลน่ะ ยังไงก็ต้องลงมาถูกไหมแต่เขาตัดสินใจด้วยอย่างอื่นอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ได้เลยว่าสมองของมนุษย์อะ <coughs> ไม่ได้ใช้เหตุผลในการตัดสินใจส่วนใหญ่สมองมนุษย์จะตัดสินใจด้วย1สัญชาตญาณด้วยอีโก้ด้วย preference อะไรของตัวเอง2คือตัดสินใจด้วย emotion แล้ว เหตุผลค่อยตามมาทีหลัง ดังนั้นแล้วเนี่ย มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมต่อให้คนที่มีเหตุผลมีหลักการมากมายแค่ไหนก็ตาม จบด็อกเตอร์อะไรแบบเรียนเก่งมากมีความรู้มาก แต่พอพูดถึงเรื่อง emotion บางครั้งไปทะเลาะกับแม่คงแม่ขาได้ บางครั้งหัวร้อนขับรถไปปาดหน้าชาวบ้านได้เพราะตัวเองโกรธอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่า emotion มันเข้ามา take action แล้วยังไม่พอนะ สมองเนี่ยนะ เรื่องความรักเนี่ยนะ มันยังไปพ่วงกับฮอร์โมนอีกตัวนี้ที่ฉันพูดใช่ไหมคือออกซิโตซิน ซึ่งออกซิโตซินเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนระหว่างแม่ลูก มันคือ long term relationship คือเป็นความสัมพันธ์ระยะยาว มันเป็นตัวที่พาความรักอะ ข้ามผ่านเวลา คือความรักมันจะมี 3 มิติเนาะ ก็คือเหมือนมีแกน x มีแกน y ใช่ไหมรักมาก รักแบบไหน แล้วรักยาวแค่ไหน ตัวที่ดึงว่ารักยาวแค่ไหน long term relationship เนี่ย มันคือออกซิโตซิน เพราะฉะนั้นที่เราเคยดูในหนังเรื่อง Interstellar อะค่ะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะ สิ่งที่มันข้ามปริภูมิของเวลาได้มีอะไรนะ มีแรงโน้มถ่วงกับความรักที่โนแลนเขียนนะ จริงเธอ มันคือออกซิโตซิน ออกซิโตซินคือตัวที่ดึงให้ปริภูมิเวลาของความรักอะมันมีมิติของเวลาได้ ดังนั้นเราเห็นไหมว่าความรักมันกินใจความของสมองค่อนข้างยิ่งใหญ่มาก ไม่แปลกที่เก่งมาจากไหน ก็แพ้ความรักได้อยู่ดี แต่อย่า คือหมายถึงว่าตัวเราอะแพ้ความรัก แต่อย่าลืมนะคะว่าความรักเปราะบาง อย่าเอาความรักไปสู้กับอะไรก็ตาม อย่าเอาความรักไปสู้กับระยะทาง อย่าเอาความรักไปสู้กับข้อพิพาทอะไรก็ตาม อย่าลืมว่าความรักเกิดมาเพื่อให้เราและเขาช่วยกันดูแลเนาะ
โอเคพอได้ยินคำว่าเก่งมาแค่ไหนเองเก่งมาจากไหนมันเลยทำให้หนูนึกถึงคำว่า มึงเก่งทุกเรื่องเลยเนาะแต่ว่ามึงโง่เรื่องความรักหนูอยากรู้ว่าคนที่โง่เรื่องความรักเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม
ไม่มีจริงเธอความรักไม่ใช่วิชาปะโง่เรื่องความรักไม่น่าจะมีอยู่จริง มีแต่คนที่ไม่รู้จักได้บทเรียนสักทีในเรื่องความรัก เพราะว่า ปกติเวลาที่เราเจ็บอะค่ะ เรามักจะต้องคือไม่มีใครลืมเรื่องที่เจ็บได้อาจารย์ของฉันบอกว่าความทรงจำทุกความทรงจำมันจะไม่หายไปจากสมอง เราแค่ดึงมันออกมาได้หรือดึงมันออกมาไม่ได้ แต่ความทรงจำที่เจ็บปวดนั้นมักจะคาอยู่ในสมองอยู่นานมาก ทีนี้เราจะอยู่กับมันได้อย่างไร หลายคนเป็นนางเอกก็จะโทษว่าเพราะฉันเองแหละเพราะฉันเองแหละเพราะฉันเองแหละ การที่โทษตัวเองว่าเป็นเพราะฉันเองแหละมันจะไม่ทำให้ความเจ็บปวดนี้แปลงร่าง เราต้องแปลงร่างความเจ็บปวดนี้ให้เป็นบทเรียน เราต้องมองให้ได้ออกว่าที่จริงแล้วเขาคือคนคนหนึ่ง ที่มา เอาเปรียบความรู้สึกเรา แล้วเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่พลาดให้เขามาเอาเปรียบความรู้สึก หลังจากนี้ เมื่อเราเห็นทรายเราเห็นสัญญาณแบบนี้ว่าเขาจะมาเอาเปรียบความรู้สึกเรา เราจะต้องตีตัวออกห่างนี่กลายเป็นบทเรียน
แล้วพุ่งเข้าหาค่ะปกติ มันระบบ
แล้วยังจะมาถามฉันอีกเหรอ
มันต้องท้าทายระบบก่อนสักนิดนึง
แล้วบทและบาดแผลของผู้ท้าทายได้อะไรมาบ้างคะ
คือถ้าแบบว่าผิดเป็นครูอะตอนนี้หนูเป็นครูใหญ่ หนูเป็นครูใหญ่หนูเป็น
ตกลงได้เรียนรู้จริงหรือเปล่าเนี่ย ผิดไอ้คนที่บอกว่าผิดเป็นครูปัจจุบันได้เป็นครูใหญ่ไม่จริงค่ะผิดเป็นครูแล้วก็เรียนรู้เรื่องเดิมซ้ำๆปัจจุบันคือซ้ำชั้นอยู่อนุบาล ไม่ได้ขึ้นมาเป็นคณบดีหรอกค่ะฉันจะบอกให้ ไม่ได้ขึ้นมาเป็นคณบดี
<laughs> เอามีดแทงหนูเลยจริงๆ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ผิดฉันพูดอยู่เสมอว่าไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอไม่ผิด แต่เธอจะต้องรู้ว่า อันเนี้ยมันเป็นเรื่องเดิมอีกแล้วไม่รู้จักจำ
โอเคงั้นให้หนูเป็นคนนั้นเองคนที่ไม่รู้จักจำคือถ้าหนูอยากเป็นคนที่หลุดพ้นจากคนที่โง่เรื่องความรักหรือว่าคนที่ไม่เคยเรียนรู้จากตรงนี้เลยอะหนูควรจะทำยังไง
ถ้าสมมติว่ายังวนอยู่ในลูปเดิมๆซ้ำๆใช่ไหม หนูจะควรจะต้องทำยังไงดีใช่ไหม งั้นตัดเข้าช่วงยาใจประจำตอนเลยก็แล้วกันยาใจประจำตอนนี้ก็คือ จงให้อภัยตัวเอง อย่างเมื่อกี้ฉันเล่าแล้วใช่ไหมว่าคนเราอ่ะจะตัดสินใจอ่ะเหตุผลมาทีหลังถูกไหมสัญชาตญาณและ emotion มาแบบนี้เพราะฉะนั้นจงเข้าใจว่าเราก็เป็นคนแบบนี้แหละ เมื่อเห็นความท้าทายหรือเมื่อเห็นผู้ชายที่แบบดูเป็น toxic ธงแดงเนี่ยไม่รู้ฉันเป็นอะไรฉันพุ่งเข้าไปหาตลอดเลย ก็จงยอมรับตัวเองว่าเออฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละ แล้ว รอบหน้าฉันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่รอบหน้าฉันอาจจะโชคดีไม่เจ็บแบบนี้ก็ได้จงให้อภัยตัวเองนะครั้งนี้ซะ
ใช่
แล้วเธอก็จะไปต่อได้ ยอมรับว่าก็ฉันเป็นแบบนี้แหละแล้วก็ให้อภัยตัวเองแหละเธอก็จะผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าเจ็บอีกกี่ทีเธอก็จะมีน้ำตาเล็กน้อยแล้วก็พร้อมจะไปต่อเงยหน้าปาดน้ำตาแล้วบอกโอเคคนต่อไปเชิญค่ะ
คนต่อไปอาจจะเป็น pink flag ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ pink flag คืออะไรอ่ะฉันเคยได้ยินแต่ green flag
เป็น red flag แบบ drop ลงแบบประกายม็อบแมปด้วย
red flag แบบ เป็น red flag แบบที่เป็นสีพาสเทลนิดนึง
<laughs> ถูก
เวลาจะทิ้งเราก็ทิ้งด้วยคำพูดที่แบบพาสเทลหน่อยๆอย่างเงี้ย
ไปแบบหวานๆหน่อยเป็น
อุ้ย
red flag แบบมุมิ
นุ่มมีแต่ขอบพระคุณค่ะได้เรียนรู้ศัพท์ใหม่ของ
แบบมัน
Gen Z นะคะวันนี้ตกลงว่าเธอได้เรียนรู้ฉันก็ได้เรียนรู้เหมือนกันวันนี้เป็นเทปที่ดีมากเลยฉันชอบมากเลยอ่ะคราวหน้ามีเรื่องมาปรึกษาอีกนะ
หนูน่าจะมีบ่อยเลยค่ะ
โอเคแต่ว่าสำหรับวันนี้เราสองคนก็พอไว้ที่ประมาณเท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปซับน้ำตาที่หลังเดี๋ยวไปซับน้ำตาที่หลังกล้องแล้วกัน
ไปให้ pink flag ซับน้ำตาให้ก่อน
จ้ะงั้นไปแล้วล่ะเดี๋ยวก่อนนะคะสปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะเด็กอย่างที่บอกนะคะพวกเราสามารถโยงทุกอย่างเข้าสู่ผลิตภัณฑ์คุณได้ไม่ว่าคุณจะเป็นน้ำยาดับกลิ่นในห้องน้ำก้อนในโถชักโครกแปรงล้างส้วมดิฉันก็โยงได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าเขินอายอย่าเขินอายติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ
เพราะว่าเราเป็นเรานัดกันก่อนเราจะเป็นอะไร
เพราะเราเป็นอะไรเธอเราจะนัดกันก่อนเพราะเราเป็นอะไรอ่ะเพราะเราเป็น
งั้นเดี๋ยวเราไปคิดกันก่อนแล้ว EP หน้าค่อยมาเฉลยว่าเราเป็นอะไร
เดี๋ยว EP หน้าจะมาเฉลยกันว่าเพราะเราเป็นอะไรแต่สำหรับวันนี้ EP นี้เราสองคนไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ